แสบมากทุกคนดูความเล่นกัน เสียงมากนะมันเสียง <laughs> คือแสบ ไม่รู้จะพูดยังไงดี พี่ป๊อปก็ อืม ไปกับเขาด้วย สองแสบเนี่ยน่าจะรวมตัวกันนั่นแหละ ทุกคน แต่เขาน่ารักดีใดๆแล้วปายสวย ปายแต่งตัวแบบนี้สวยมาก เอ็นดูอ่ะ ทุกคนสวยอ่ะ คือพี่เบสจัดให้ คุณแม่เขาจัดให้ สุดจัด
โอ้โห ขอบคุณครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ชาวตำบล คลองมะเดื่อทุกคนครับ
ครับ
วันนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะครับ ที่ผมได้มาเป็นพิธีกรคู่กับคุณนุกธนดลในค่ำคืนนี้
ครับผมครับขอบคุณคุณไปไปโอริโอด้วยกันแล้วกันนะฮะ
เป็นยังไงบ้างครับวันนี้
ครับก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณนะฮะขอบคุณเครือข่ายภาคีทุกๆภาคส่วนนะฮะ ขอเสียงภาคตะวันออกเฉียงเหนือหน่อยเร็ว ขอเสียงภาคกลางหน่อยเร็ว อ่าภาคใต้มีไหมภาคใต้ ภาคเหนือ โอ้โหขอบคุณทุกภาคส่วนเลยนะครับปีนี้ทางคลองมะเดื่อเป็นเจ้าภาพ จัดงาน สัมมนาปิดงบประมาณในครั้งนี้ ต้องขอขอบคุณนะครับแขกผู้มีเกียรติที่เข้ามาร่วมงานด้วยกันแล้วกันนะครับอ่ะขอเรียนเชิญผอ.กล่าวทักทายแฟนๆด้วยครับ
โอ้โห วันนี้ท่าน
อันนี้เดี๋ยวเรียนเชิญเรียนเชิญผอ.ขึ้นมาบนเวทีฮะ
ท่านผอครับเชิญเชิญ
ขึ้นขึ้นมากล่าวสักหน่อยฮะท่านผอ.มากล่าวสักหน่อยฮะ เป็นงานที่สำคัญมากๆในงานประจำปีนะครับผมปิดงบประมาณนะฮะ
เชิญครับท่านผอ
อ๋อสวัสดีครับท่านผอ.สวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับท่านผอ.แหมไม่ได้เจอกันนานเลย
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณทุกๆภาคส่วนนะครับก็ถือว่า นานๆทีพวกเรามาเจอกันเนาะ ครับ ครับ อ๋อ ขาดไม่ได้ขอบขอบขอบคุณนะครับขอบคุณท่านเลขานะครับก็ปีนี้ก็ถือว่าพวกเราในองค์กร หนองคลองมะเดื่อนะครับก็เป็นหน้าเป็นตา ผิดพลาดประการใดกราบขอโทษขออภัยนะครับอาจจะดูแลไม่ทั่วถึงนะครับผมเออ ไม่มีอะไรมากครับผม ขออนุญาตเออ งานเรา
ชัยโยท่านผอเขาชัยโยท่านผอนะฮะ
อ่า งานพวกเราเป็นงานปลอดแอลกอฮอล์นะครับผม ส่วนมากน่าจะเป็น
ครับ
น้ำดื่มชูกำลังซะส่วนใหญ่นะฮะ
เอาชูกำลังชูกำลังนะท่านผอไม่ได้กินเบียร์ไม่ได้กินเหล้านะฮะ
ครับ
ท่านผอฮะ
ครับ
ได้ยินข่าวว่างบถล่มทลายเลย
อ๋อ
ที่เบิกมาแต่ไม่ได้เอาไปใช้เลยใช้คนเดียวหมดเลยท่านผอใช่ไหม
อันนั้นก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับที่เราจะเก็บไว้พัฒนานะครับอย่าพึ่งนะฮะ
ไปไหน มานี่
เราจะเก็บไว้ไว้พัฒนาในปีปีต่อๆไปนะครับอ่า
ครับ อ๋อครับท่านผอ แต่ได้ยินข่าวว่างบถล่มทลายเลยคืออะไรฮะท่านผอแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะท่านผอผมดูสคริปต์ผมพูดถูกหรือเปล่า
ถล่มทลาย ดูสคริปต์ดีๆนะครับ
อ๋อปิดงบ
ปิดงบประมาณครับอ่าปีนี้ปิดงบประมาณก็ถือว่าทุกๆภาคส่วนก็อาจจะ
ปิดงบประมาณ อันนี้สวยงามไหม ครับ
ยิ้มกันละนาวนะฮะ
ขอบคุณท่านผอนะครับ
ครับผมก็ไม่มีอะไรมากครับผมอยากให้ทุกๆท่านสนุกกันเต็มที่กับวันนี้มีศิลปินมาด้วย
ครับ มีศิลปินมาด้วยครับ
ครับผม
ช่วงแรกก็เห็นน้องน้องน้อง
ช่วงแรก น้องน้องน้องออฟน้องออฟครับน้องออฟ
น้องออฟ น้องออฟน้องออฟเออ
อ่าน้องออฟน้องออฟจากบ้านจากบ้านสิงห์
อ๋อ
อ่าออฟจากบ้านสิงห์ครับ
แล้วก็
แล้วก็น้องน้องนุกน้องปายครับ
มา อ๋อนี่เหรอน้องน้องไป
ครับ
ใช่ครับสวัสดีครับสวัสดี
อ๋อดีๆที่ได้รู้จัก
ฝากเนื้อฝากตัว
ท่านผอนะครับ
นะครับดีๆครับเออ
ด้วยนะครับท่านผอครับสวัสดีครับ
ก็วันนี้ท่านผอรู้สึกยังไงบ้างครับ วันนี้เห็นประชาชนหรือว่า โอ้ อ่า
ใช้คำว่าประชาชนครับพี่ๆน้องๆเราครับ
คนคนพี่ๆน้องๆในหมู่บ้านคลองมะเดื่อของเราครับ
ก็ถือว่าอุ่นหนาฝาคั่งเหมือนเดิมนะครับวันนี้ เห็นว่าประมาณเกือบสามร้อยกว่านะฮะ ช่วงท้ายธรรมดาที่หนึ่งนะครับ <laughs> เออขอบคุณมากๆนะครับผมวันนี้ ไม่ต้องมาเพื่ออะไรครับผม มาเพื่อ
ตกลงว่าเพื่ออะไร
มาเพื่อมาเพื่อที่จะก้าวกลับไปกินเบียร์ ละกัน
ก้าวออกมากินเบียร์เฉยๆเนี่ย
นะ อย่าให้พูดเลย ขออยู่ตรงนี้ดีกว่า อ่าเป็นกำลังให้ทุกๆภาคส่วนดีกว่า ไม่เอาทั้งไหนที่ไหนหรอก
อ่า
เพราะเรา อ่าเหมาะกับการให้กำลังใจ
เอ้ย
อ่า
แต่เมื่อกี้แบบว่าช็อตเด็ดๆช็อตสำคัญผมยืนไปข้างๆแล้วนะ
ครับ เยอะไหม
เพื่อที่จะไม่ได้โดนเหมารวมไปเยอะมากกว่านี้
มึงก็จะบอกคอนเสิร์ตกูกับมึงคือเก่าติไปเอ้ย